สวัสดีค่ะ พี่เพชรกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นำวิธีการนุ่งซิ่นแบบง่ายสุดๆมาฝากอีกหนึ่งวิธีค่ะ การนุ่งซิ่นแบบนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยนะคะ เรามาทำตามพี่เพชรดูค่ะ แบ่งครึ่งสองข้างให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็มัดรวบไว้ตรงกลางได้เลยค่ะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ สวยงาม ลองนำวิธีไปปรับใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ